ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing Hongdu L-15 Falcon จีน เครื่องบินฝึกเจ็ตขั้นสูงและเครื่องบินโจมตีเบาสำหรับกัมพูชา ขีดขีดขีด บทนำ Hongdu L-15 Falcon เป็นเครื่องบินฝึกเจ็ตขั้นสูงและเครื่องบินโจมตีเบาที่พัฒนาโดยบริษัทอุตสาหกรรมการบินฮ่องตูของจีน ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพสูงในขณะที่มีราคาที่จับต้องได้สำหรับการฝึกนักบินและปฏิบัติการรบเบา ด้วยสมรรถนะเหนือเสียงระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่และความยืดหยุ่นในหลายบทบาท L-15 ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับประเทศที่ต้องการยกระดับฝูงบินฝึกและยังคงมีสมรรถนะรบที่มีประสิทธิผล ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากัมพูชาได้ทำข้อตกลง ปี 2023 ถึง 2024 เพื่อจัดซื้อ L-15 ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนากองทัพอากาศ บทความนี้จะนำเสนอการรีวิวเชิงลึกของ L-15 Falcon โดยมุ่งเน้นที่สเปคเครื่องบินฟีเจอร์สมัยใหม่สมรรถนะความสำเร็จและการใช้งานจริงรวมถึงบทบาทในกองทัพอากาศกัมพูชา ขีดขีดขีด ประวัติการพัฒนาและแนวคิดการออกแบบ Hongdu L-15 Falcon เกิดจากความร่วมมือในการพัฒนาระหว่างอุตสาหกรรมการบินของจีนและการออกแบบจากบริษัทยาคอฟเลฟของรัสเซีย โดยได้แรงบันดาลใจจากเครื่องบิน YAK 130 ของรัสเซีย จีนต้องการสร้างเครื่องบินที่สามารถใช้ฝึกนักบินสำหรับเครื่องบินรบเจเนเรชัน 4 และ 5 เช่น J10 และ J20 พร้อมทั้งเป็นแพลตฟอร์มโจมตีเบาที่มีราคาต่ำ เหมาะสำหรับการรักษาความมั่นคงชายแดน และปฏิบัติการต่อต้านก่อความไม่สงบ การพัฒนาริเริ่มในต้นปี 2000 และบินทดสอบครั้งแรกในปี 2005 หลังจากผ่านการทดสอบและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง L-15 ได้รับการใช้งานอย่างเป็นทางการในกองทัพอากาศจีนในชื่อ JL-10 ตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 และได้รับการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องยนต์และอาวุธอย่างต่อเนื่อง การจัดซื้อ L-15 ของกัมพูชาเป็นก้าวสำคัญจากเครื่องบินฝึกรุ่นเก่าและเครื่องบินโจมตีประสิทธิภาพต่ำสู่เครื่องบินที่ทันสมัยและหลากหลายตอบโจทย์ความต้องการฝึกและปฏิบัติการรบเบาในราคาที่เหมาะสม ขีดขีดขีด สเปคทางเทคนิค จำนวนลูกเรือ 2 คน นักเรียนบวกครูฝึก ความยาว 12.2 เมตร ความกว้างปีก 9.5 เมตร ความสูง 4.8 เมตร น้ำหนักขณะบินสูงสุด 6,500 กิโลกรัม เครื่องยนต์ 2 เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน AI 222K25F ให้แรงขับเคลื่อน 5,500 ปอนด์แรงขับ 24.5 กิโลนิวตัน ต่อเครื่อง ความเร็วสูงสุด แมท 1.4 ประมาณ 1,729 กิโลเมตร ชั่วโมง เพดานบิน 16,000 เมตร อัตราการไต่ 200 เมตรต่อวินาที ระยะทำการ ระยะทางสูงสุด 3,100 กิโลเมตร รัศมีการปฏิบัติการ ประมาณ 550 กิโลเมตร พิกัดบรรทุกอาวุธ 3,500 กิโลกรัม บนจุดแขวน 9 จุด อาวุธ จรวดอากาศสู่อากาศ PL-8 SD-10 ระเบิดนำวิถี LS-6 จรวดและปืนกลติดตั้งเสริม ขีดขีดขีด ฟีเจอร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ L-15 Falcon มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์และฟีเจอร์สมัยใหม่ที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบระดับแนวหน้า ได้แก่ ระบบควบคุมการบินแบบไฟฟ้า Fly by Wire เพิ่มความคล่องตัวและความปลอดภัยในระหว่างการบินฝึกและรบ ห้องนักบินแบบกระจก Glass Cockpit มีจอแสดงผลสีขนาดใหญ่หลายจอแสดงข้อมูลต่างๆ เช่นสภาพเครื่องบินและภารกิจอย่างครบถ้วน หัวจอแสดงผล HUD แสดงข้อมูลสำคัญในการบินและการกำหนดเป้าหมายในมุมมองนักบินโดยตรง ระบบควบคุม HOTAS ออกแบบเพื่อให้นักบินสามารถควบคุมอาวุธและระบบต่างๆ ได้โดยไม่ต้องปล่อยคันบังคับหรือตัวคันเร่ง ระบบฝึกซ้อมแบบฝังในเครื่อง Embedded Training System จำลองสถานการณ์การรบรวมทั้งระบบเรดาร์และอาวุธเพื่อการฝึกที่มีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องใช้อาวุธจริง เรดาร์สมัยใหม่ ใช้สำหรับกำหนดเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน ระบบสื่อสารและข้อมูล ระบบวิทยุที่มั่นคงและหลากหลายคลื่นความถี่สำหรับการประสานงานในภารกิจร่วม ระบบมองเห็นกลางคืนและเซ็นเซอร์อินฟราเรดช่วยให้ปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟีเจอร์เหล่านี้ทำให้ L-15 เป็นเครื่องมือฝึกที่เหมาะสมสำหรับนักบินที่เตรียมตัวเข้าสู่เครื่องบินรบเจเนอเรชันใหม่ พร้อมทั้งสามารถใช้ในภารกิจรบเบาได้จริง ขีดขีดขีด สมรรถนะและบทบาทในภารกิจรบ แม้จะออกแบบหลักสำหรับการฝึกแต่ L-15 ก็มีสมรรถนะในการโจมตีเบาและสนับสนุนทางอากาศ โดยมีความสามารถดังนี้ การรบทางอากาศ ติดตั้งจรวดระยะไกลเช่น TL-8 เพื่อป้องกันตนเองและฝึกฝนการต่อสู้ทางอากาศ โจมตีภาคพื้นดิน สามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีจรวดและปืนกลสำหรับโจมตีเป้าหมายที่มีความต้านทานต่ำถึงกลาง ลาดตระเวนและสอดแนม ติดตั้งชุดเซ็นเซอร์พิเศษเพื่อสอดแนมและเฝ้าระวังภาคพื้นดินได้ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ มีระบบบางส่วนสำหรับปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ขึ้นอยู่กับภารกิจ ด้วยความเร็วและความคล่องตัวที่ดี เครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่มีภัยคุกคามปานกลาง แม้ไม่เหมาะสำหรับการรบหนักกับระบบต่อต้านอากาศยานที่ทันสมัย แต่เหมาะสำหรับการสนับสนุนและฝึกซ้อมในราคาประหยัด ขีดขีดขีด ความสำเร็จและประวัติการปฏิบัติการ การใช้งานในกองทัพอากาศจีน L-15 ถูกใช้ฝึกนักบินจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นผู้ขับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ช่วยลดต้นทุนการฝึกและเพิ่มทักษะของนักบิน การส่งออกและความนิยม มีหลายประเทศจัดซื้อเช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แซมเบีย ปากีสถาน โมร็อกโก และล่าสุดคือกัมพูชา การใช้งานรบจริง ยังไม่มีรายงานการใช้ในสนามรบขนาดใหญ่ แต่ได้รับการประเมินว่าสามารถปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงชายแดน และต่อต้านก่อความไม่สงบได้ดี ความโดดเด่นด้านฝึกอบรม ระบบจำลองการรบแบบฝังในเครื่องช่วยให้การฝึกนักบินมีประสิทธิภาพสูง การจัดซื้อ L-15 ของกัมพูชาสะท้อนถึงความร่วมมือทางทหารระหว่างกัมพูชาและจีน และเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางปรับปรุงกองทัพอากาศในภูมิภาค เหตุผลที่กัมพูชาเลือก L-15 Falcon กองทัพอากาศกัมพูชาซึ่งเคยใช้เครื่องบินฝึกรุ่นเก่าและเครื่องบินโจมตีที่ประสิทธิภาพต่ำ ต้องการเครื่องบินฝึกขั้นสูงที่สามารถเตรียมนักบินให้พร้อมสำหรับยุคใหม่ L-15 ตอบโจทย์ได้ด้วย ประหยัดต้นทุน ทั้งราคาซื้อและค่าบำรุงรักษาถูกกว่าเครื่องบินฝึกตะวันตก ความยืดหยุ่นหลากหลายบทบาท ใช้ฝึกและโจมตีเบาได้ในเครื่องเดียวกัน เทคโนโลยีทันสมัย เตรียมนักบินให้คุ้นเคยกับระบบและอุปกรณ์สมัยใหม่ พันธมิตรทางการเมือง เสริมความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับจีน การส่งมอบรวดเร็ว พร้อมใช้งานในเวลารวดเร็วเมื่อเทียบกับการพัฒนาเครื่องบินในประเทศเอง ผลกระทบต่อกองทัพอากาศกัมพูชา การเข้ามาของ L-15 จะช่วยให้กัมพูชามี มาตรฐานการฝึกนักบินที่สูงขึ้นช่วยให้การเปลี่ยนผ่านไปยังเครื่องบินรบรุ่นใหม่เป็นไปอย่างราบรื่น ความสามารถในการรักษาความมั่นคงชายแดนและการตอบโต้ภัยคุกคามในระดับต่ำ สร้างความมั่นใจและสร้างภาพลักษณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค เปิดโอกาสฝึกร่วมกับประเทศอื่นที่ใช้ L-15 เช่นจีนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ รากฐานสำหรับการพัฒนาศักยภาพทางอากาศในอนาคต สรุป HongDu L-15 Falcon เป็นเครื่องบินฝึกเจ็ตขั้นสูงและเครื่องบินโจมตีเบาที่รวมเทคโนโลยีทันสมัย ความยืดหยุ่นและความคุ้มค่าไว้ด้วยกันการจัดซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ของกัมพูชาจะช่วยยกระดับมาตรฐานการฝึกและขีดความสามารถรบเบาของกองทัพอากาศอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้กัมพูชาได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มประเทศที่ใช้เครื่องบินรุ่นนี้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตของสงครามอากาศ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings